เขาช่วยหญิงสาวจากแม่น้ำโดยไม่รู้เลยว่ากำลังปลดปล่อยบางสิ่งที่โลกไม่ควรรู้จัก วันต่อมาชนเผ่าห้าสายเลือดขี่ม้ามาพร้อมของขวัญ แต่นั่นไม่ใช่คำขอบคุณธรรมดามันคือจุดเริ่มต้นของคำสาปที่จะเปลี่ยนชะตาทั้งโลก เกิดอะไรขึ้นหลังพิธีศักดิ์สิทธิ์ และชายคนนั้นยังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ คาวบอยช่วยสาวพื้นเมืองจากแม่น้ำ วันต่อมาชนเผ่าทั้งห้าขี่ม้ามาพร้อมของขวัญ ท้องฟ้ามืดครึ้มเสียงฟ้าร้องคำรามดังก้องไปทั่วหุบเขา ลมเย็นเฉียบพัดผ่านทุ่งหญ้าแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง ใบไม้ไหวสั่นเหมือนกระซิบเตือนภัย เจคคาวบอยหนุ่มบังคับม้าคู่ใจฝ่าเส้นทางเลียบแม่น้ำ ฝนเริ่มโปรยลงมาทำให้ดินลื่นและทางยิ่งอันตราย เขาหยุดลงทันทีเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมสูงจากอีกฟากของน้ำ สายตาของเขามองข้ามไปเห็นร่างหญิงสาวพื้นเมืองกำลังดิ้นรนกลางกระแสน้ำเชี่ยว ผิวเธอซีดสั่นเปลือกตาหนักคล้ายจะหมดแรง ผ้าพันรอบตัวหลุดลุ่ยเห็นรอยขีดข่วนและรอยช้ำเต็มแขน หัวใจของเจคเต้นแรง เขาโยนหมวกทิ้งกระโดดลงจากหลังม้าแล้ววิ่งพรวดลงน้ำโดยไม่ลังเล น้ำเย็นจัดจนเขารู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยน้ำแข็ง กระแสน้ำพัดเขากระแทกกับหินหลายครั้งแต่เขาไม่หยุด เขาคว้าแขนของหญิงสาวไว้แน่น แขนเธอเย็นเหมือนหินเปลือกตาปิดสนิท เขาตะเกียกตะกายฝ่ากระแสน้ำกลับขึ้นฝั่งโดยมีชีวิตเธออยู่ในอ้อมแขน เมื่อขึ้นถึงฝั่งเขาวางร่างเธอลงบนหญ้าเปียกฝน เจคใช้เสื้อคลุมของเขาคลุมตัวเธอและเริ่มทำการปั๊มหัวใจ นานหลายนาทีก่อนที่เธอจะสะอึกและไอออกมา ดวงตาสีน้ำตาลลืมขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอมองเจคด้วยแววตาเปี่ยมความสับสนและหวาดกลัว เสียงของเธอแผ่วเบาเหมือนสายลม ขอบคุณ วันรุ่งขึ้น เสียงม้าดังสะเทือนพื้นดินตั้งแต่เช้ามืด เจคออกจากกระท่อมด้วยความงุนงง กลุ่มชนเผ่าทั้งห้าขี่ม้าเรียงแถวเข้ามา ผู้นำเผ่าแต่งกายด้วยขนนกสีสดอาภรณ์ประดับด้วยลูกปัดหลากสี แต่ละคนมีของขวัญในมือ หนังสัตว์อาหารผ้าทมือและเครื่องเงิน เขายืนนิ่ง สับสน เสียงของหัวหน้าเผ่าเปล่งออกมาในภาษาอังกฤษชัดถ้อยชัดคำ เจ้าช่วยลูกสาวของเราไว้จากวิญญาณน้ำที่โกรธเกรี้ยว เจกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนทุกสายตาจับจ้องมา หญิงสาวที่เขาช่วยไว้เดินออกมาจากกลุ่ม เธอสวมชุดประจำเผ่าใหม่สวยงามและสง่า เธอมองเขาไม่กระพริบตา จากนั้นเธอก็พูดคำหนึ่ง ที่ทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งร่าง เธอมองเขานิ่งแล้วพูดว่า คืนนี้เจ้าต้องมาร่วมพิธีกับเรา เสียงรอบข้างเงียบลงทันที แม้แต่เสียงลมหายใจของม้าก็ดูจะเบาลง เจครู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงกับพื้น สายตาทุกคู่จับจ้องเขา มือเขาเย็นเฉียบใจเต้นโครมครามในอก พิธีอะไรกัน เขาอยากถามแต่ริมฝีปากกลับขยับไม่ออก หัวหน้าเผ่าผายมือไปทางวงล้อมกลางทุ่ง มีควันที่ลอยขึ้นจากกองไฟขนาดใหญ่ รอบกองไฟวางรูปสลักหินหน้าตาแปลกประหลาด บางชิ้นมีลักษณะคล้ายปีศาจบ้างคล้ายสัตว์ครึ่งคนครึ่งงู เจคเดินตามไปอย่างไม่เต็มใจ เสียงร้องเพลงของหญิงชราดังขึ้นเสียงต่ำลึกและโหยหวน เสียงกลองเริ่มตีกระหน่ำประสานกับเสียงขลุ่นที่แหลมบาดใจ ฝีเท้าของผู้คนขยับเป็นจังหวะรอบกองไฟ ตาแต่ละคนเต็มไปด้วยแววศรัทธาและความกลัว หญิงสาวที่เขาช่วยไว้เดินมาหาเขาอีกครั้ง ในมือเธอถือถ้วยไม้แกะสลักลายประหลาด ของเหลวข้นสีดำคลับอยู่ในนั้น จงดื่มสิ่งนี้มันจะเปิดดวงตาของเจ้า เธอยื่นถ้วยมาให้เขาใบหน้าเธอสงบ แต่ดวงตาเหมือนลุกไหม้ด้วยอะไรบางอย่างที่ลึกล้ำ เจคลังเล กลิ่นจากถ้วยนั้นแรงจัดเหมือนดินเปียกคละเคล้ากับเลือดแห้ง แต่ทุกสายตารอบวงไฟจับจ้องเขา ปฏิเสธไม่ได้ เขายกถ้วยขึ้นและดื่มจนหมด รสชาติมันเหมือนกลืนควันไฟกับเถ้ากระดูก ลิ้นชา หัวหมุน ภาพตรงหน้าเริ่มบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน เจครู้สึกเหมือนถูกฉุดไปในห้วงลึก ร่างตกวูบลงสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาตื่นขึ้นมา ในป่า เพียงลำพัง อากาศเย็นจัดแสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้หนาทึบ ไม่มีร่องรอยของชนเผ่าไม่มีหญิงสาว ไม่มีแม้แต่เสียงม้าหรือรอยเท้า เขาลุกขึ้นยืน หันซ้ายหันขวา แต่ป่ารอบตัวเขาเงียบจนผิดปกติ เงียบเกินไป จู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลัง เสียงฝีเท้าช้าๆ หนักแน่น เขาหันกลับไป และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ลมหายใจของเขาขาดห้วง หัวใจเต้นโครมโครมอย่างไม่เป็นจังหวะ เพราะสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้น ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือบางอย่างที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกใบนี้เลย มันสูงกว่าเขาเกือบ2 เท่า ลำตัวเหมือนมนุษย์แต่เต็มไปด้วยเกล็ดหนาเป็นชั้นสีดำ ใบหน้าคล้ายหน้ากากหินโบราณไม่มีดวงตามีเพียงช่องว่างลึกสองหลุม แขนยาวลากถึงพื้นนิ้วมือแต่ละข้างยาวและคดงอเหมือนกรงเล็บนกแร้ง กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงจนน้ำตาไหล กลิ่นเหมือนสิ่งมีชีวิตเน่าเปื่อยปนกับกลิ่นควันไฟโบราณ เสียงมันดังขึ้นในหัวเขาโดยไม่มีการขยับปาก เจ้าได้ดื่มเลือดแห่งคำสาบาน เจ้าคือผู้ถูกเลือก เจคถอยหลัง แต่ขาเขาแข็งราวกับฝังในดิน เหมือนมีพลังบางอย่างตรึงร่างไว้ เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ความฝันไม่ใช่ภาพหลอน สิ่งนั้นยกมือขึ้น จากปลายนิ้วมีกระแสหมอกสีดำพุ่งเข้าหาเขา เจคพยายามตะโกนแต่เสียงเขาไม่ออก เขาได้แต่เบิกตากว้างมองหมอกสีดำเข้าครอบงำร่าง ภาพรอบตัวเปลี่ยนทันที จากป่ากลายเป็นลานหินโบราณ เต็มไปด้วยเสาแกะสลักที่สลับงดำ ฟ้าข้างบนไร้ดวงอาทิตย์มีแต่กลุ่มเมฆวนหมุนเหมือนพายุตลอดเวลา ตรงกลางลานหิน มีหลุมลึกมหาศาล จากหลุมนั้นมีเสียงกระซิบเป็นหมื่นเป็นแสนเสียงร้องไห้และเสียงกรีดร้องของผู้คน สิ่งมีชีวิตนั้นเดินไปยืนที่ขอบหลุม แล้วชี้ลงไป ตรงมองลงไป เจคไม่อยากขยับ แต่ร่างเขากลับเดินไปเอง ขาเขาก้าวไปอย่างฝืนใจราวกับถูกควบคุม เขาชะโงกมองลงไปในหลุม และสิ่งที่เขาเห็นในนั้น ไม่ใช่เปลวเพลิงไม่ใช่เหวลึก แต่เป็นภาพของตัวเขาเองกำลังยืนอยู่ในหมู่บ้านของชนเผ่า ล้อมรอบด้วยผู้คนที่สวมหน้ากากสัตว์ หญิงสาวที่เขาช่วยไว้ยืนอยู่กลางพิธี แต่ตอนนี้ดวงตาของเธอเป็นสีดำสนิทไม่มีตาดำไม่มีแววชีวิต เธอชี้มาที่เขา แล้วพูดเสียงทับซ้อน ผู้เสียสละแห่งคำทำนาย เจ้าคือประตู ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดสลายกลายเป็นหมอก เจครู้สึกเหมือนร่างแหลกสลาย จิตสำนึกของเขาหลุดออกจากร่างล่องลอยในเงามืด ไม่มีทิศไม่มีที่หมาย เขากรีดร้องในความมืด แต่ไม่มีเสียงไม่มีผู้ได้ยิน ในโลกแห่งความจริง กลางลานพิธี ร่างของเจคยืนนิ่งดวงตาเป็นสีดำสนิท ชนเผ่าทั้งห้าก้มกราบกับพื้น หญิงสาวเดินเข้าไปหาเขา ในมือเธอถือมีดหินคมกริบ เธอยิ้มอย่างสงบแล้วกระซิบข้างหูเขา เรารอเจ้ามาหลายร้อยปี เจครู้สึกเหมือนมีบางสิ่งคืบคลานอยู่ใต้ผิวหนัง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านจากหัวใจกระจายออกไปทั่วร่าง ดวงตาของเขายังคงมืดสนิทแต่ภายในนั้น เขายังมีสติ เขาอยากจะตะโกนอยากจะดิ้นรน แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เขากลายเป็นนักโทษในร่างของตนเอง หญิงสาวยกมีดหินขึ้นเหนือหัว เสียงสวดของชนเผ่าดังขึ้นรอบลาน ถ้อยคำโบราณที่ฟังไม่ออกดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทาซารา โอม ซาน ลากา เวน รา ลมหมุนวนรุนแรงกลางลานพิธี ฝุ่นผงฟางแห้งและเถ้าถ่านปลิวกระจายราวกับมีชีวิต ท้องฟ้าขมุกขมัวเริ่มแตกเป็นรอยเหมือนกระจก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และตรงกลางฟ้า มีดวงตาขนาดยักษ์ย้ายค่อยๆเปิดออก มันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ ม่านตามันเป็นสีทองหม่นมีเส้นเลือดดำพาดผ่านราวกับสายฟ้า มันมองลงมาที่ลานพิธี มองตรงมายังร่างของเจค ทันใดนั้น หญิงสาวแทงมีดลงที่อกของเขา แต่ไม่มีเลือดไม่มีบาดแผล มีเพียงแสงสีดำที่พวยพุ่งจากแผลนั้น หมอกดำลอยขึ้นฟ้า เชื่อมต่อกับดวงตายักษ์ย้ายเหนือเมฆ ร่างของเจคเริ่มเปลี่ยน เส้นเลือดของเขากลายเป็นสีดำ ผิวหนังแตกออกเผยให้เห็นแสงสีมืดที่สั่นไหวอยู่ภายใน เสียงกระดูกแตกร้าวดังไปทั่วลาน ชนเผ่าทั้งห้ายังคงสวดอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาเต้นรอบวงล้มลงกับพื้นบางคนเลือดออกจากตา แต่ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครกลัว พวกเขารอสิ่งนี้มานานเกินไป เจครู้สึกถึงบางสิ่งกำลังเข้ามาในตัว ไม่ใช่เพียงพลัง แต่มันคือมันบางอย่างที่อยู่นอกเหนือโลก เขาเห็นภาพในหัว ภาพของโลกที่เต็มไปด้วยไฟภูเขาทลายเมืองจมลงสู่ทะเล ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีแต่ไม่มีที่หลบภัย ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน และเสียงหนึ่งดังก้องไปทั่วจักรวาล เสียงเดียวกับที่พูดกับเขาในป่า ประตูได้เปิดแล้ว ในลานพิธี ร่างของเจ๊คลอยขึ้นจากพื้น ผมของเขายาวขึ้นเหมือนไฟพริ้วในสายลม แขนของเขาแตกเป็นเถ้าดำแล้วประกอบขึ้นใหม่ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ร่างของมนุษย์อีกต่อไป เขากลายเป็นบางสิ่งที่ทั้งงดงามและน่ากลัว ดวงตาสีทองเรืองแสง ผิวหนังเหมือนท้องฟ้ายามพายุ ลมหายใจของเขาก่อให้เกิดแรงลมที่ปัดต้นไม้หักโค่น หญิงสาวย่อตัวลง และพูดด้วยเสียงที่เจ๊เคยจำได้ว่าอ่อนโยน แต่บัดนี้เปี่ยมไปด้วยพลังและความบ้าคลั่ง เจ้าคือทายาทของเงามืด ผู้ปลุกสิ่งที่ไม่ควรตื่น เธอเงยหน้ามองขึ้นฟ้า รอยยิ้มของเธอแผ่กว้างริมฝีปากเปื้อนเลือด แล้วตะโกนออกไปด้วยเสียงที่สะเทือนโลก ขอต้อนรับเทพแห่งเงาตรงลงมา ทันทีที่เสียงของเธอกระแทกออกจากลำคอ พื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน เหมือนโลกทั้งใบหายใจพร้อมกันในจังหวะสุดท้ายก่อนความตาย จากใจกลางหลุมศักดิ์สิทธิ์ เปลวเพลิงสีดำพุ่งขึ้นฟ้า หมอกสีเลือดไหลรินจากรอยแยกบนพื้นดิน แผ่ขยายราวกับแขนของบางสิ่งที่พยายามคลานออกมา เจ๊กยังลอยอยู่เหนือพื้น ร่างกายของเขาบิดเบี้ยวและส่องประกายอันตราย ในดวงตาของเขาไม่มีความกลัว ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลือ เขากลายเป็นภาชนะ ที่เทพแห่งเงาสถิตอยู่ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลุม เสียงที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลก มันต่ำหนักแน่นดังก้องในทุกจิตใจ แม้แต่ต้นไม้ยังโค้งลงเมื่อได้ยินเสียงนั้น จงทำลายพันธนาการ เสาแกะสลักรอบลานหินเริ่มร้าว แสงสว่างวูบวาบลอดออกมาจากรอยร้าวนั้น เสียงแตกของหินเสียงกรีดร้องจากเบื้องลึกและเสียงหัวเราะบ้าคลั่งจากวิญญาณโบราณ ประสานกันเป็นเสียงเดียว เสียงแห่งการสิ้นสุด ชนเผ่าทั้งห้าเริ่มสวดเร็วขึ้น มือพวกเขาสั่นร่างกายสั่นไหว บางคนเริ่มชักบางคนเลือดออกจากปาก แต่ไม่มีใครหยุด เพราะหากหยุด พิธีจะไม่สมบูรณ์ และพวกเขาจะเป็นผู้ถูกกลืนกิน หญิงสาวเดินตรงไปยังเต๊ะในมือเธอมีมงกุฎทำจากกระดูกเล็ก ฮ่าฮ่า เธอสวมมงกุฎนั้นบนศีรษะของเขา และกล่าวถ้อยคำสุดท้ายของบทสวด ข้าถวายร่างแห่งโลก ให้เป็นของท่าน ลมพายุทะลุผ่านลานพิธี กวาดทุกสิ่งปลิวกระจาย ต้นไม้ถูกถอนราก แผ่นดินเปิดออกเผยให้เห็นเปลวไฟใต้โลก และจากกลางหลุม ร่างหนึ่ง สูงเท่าภูเขา กำลังก้าวขึ้นมาช้า ฮ่าฮ่า ผิวมันประกอบจากเงาทั้งมวลในจักรวาล แสงใดๆที่ตกกระทบมัน จะดับลงราวกับไม่เคยมีอยู่ เทพแห่งเงา ผู้ที่ถูกขังมานับพันปี บัดนี้ ได้ตื่นแล้ว เก หรือสิ่งที่เคยเป็นเจ ยืนนิ่งรับแสงของมัน แล้วคุกเข่าลง เทพเงาเอื้อมมือมาวางบนศีรษะเขา และในขณะนั้นเอง ทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหว หยุดนิ่ง โลกทั้งใบ เหมือนหยุดหายใจ จากนั้นเสียงระเบิดมหาศาลก็ดังก้องไปทั่วทุกทิศ ลานพิธีถูกบดขยี้ เสาแกะสลักสลาย ชนเผ่าทั้งห้ากลายเป็นเถ้าธุลีในพริบตา ดวงอาทิตย์บนฟ้า กลายเป็นสีดำสนิท ทั่วทั้งแผ่นดิน พืชแห้งเหี่ยว สัตว์ร้องโหยหวน ทะเลกลายเป็นน้ำข้นสีดำ ประตูได้เปิดแล้ว ผู้ที่อยู่ภายนอก บัดนี้ได้กลับมา และผู้เป็นมนุษย์ ไม่มีใครรู้เลยว่า ค่ำคืนนั้น คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ไม่มีใครในโลกมนุษย์ล่วงรู้ถึงพิธีนั้น ไม่มีข่าวไม่มีคำเตือน มันเกิดขึ้นเงียบงัน แต่มันเปลี่ยนทุกสิ่ง ในวันถัดมาท้องฟ้าไม่มีแสง แม้เป็นเวลาเที่ยงตรงโลกกลับจมอยู่ในความมืดมิด นกเงียบเสียงไม่มีเสียงร้องเจ้ยแจ้วจากต้นไม้ เมืองทั้งเมืองเงียบสงัด ผู้คนต่างรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอย่างลึกซึ้ง แม้จะมองไม่เห็นแม้จะจับต้องไม่ได้ ผู้คนเริ่มฝันร้าย ฝันเหมือนกันทั้งโลก ฝันเห็นเงาดำสูงตระหง่าน เฝ้ามองพวกเขาจากปลายฟ้า ในความฝันนั้นทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดสิน แต่ไม่มีใครเข้าใจว่าเพราะเหตุใด ในห้องประชุมของผู้นำโลก นักวิทยาศาสตร์เร่งหาคำอธิบาย กล้องโทรทัศน์ระดับโลกจับภาพดวงอาทิตย์ที่ดับวูบ ดาวทั้งหลายเริ่มเคลื่อนตัวผิดตำแหน่ง แรงดึงดูดเริ่มสั่นคลอน ทะเลเริ่มถอยหนี ภูเขาไฟทั่วโลกเริ่มปะทุพร้อมกัน แม้เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ไม่มีอะไรหยุดมันได้ ไม่มีอาวุธไม่มีกำแพงไม่มีคำอธิษฐาน และขณะเดียวกัน ในผืนป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก มีวิหารหนึ่ง สร้างจากหินโบราณที่ไม่มีในแผ่นดินใด มันตั้งตระหง่านท่ามกลางหมอกหนาและเถาวัลย์พันรอบ หน้าวิหารนั้น เจคยืนอยู่ แต่เขาไม่ใช่เจคอีกต่อไป เขาสวมชุดคลุมสีดำสนิท ที่มีเงาเคลื่อนไหวอยู่บนเนื้อผ้าเหมือนมีชีวิต ผิวของเขาไม่สะท้อนแสง ดวงตาของเขาไร้แวว แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ หญิงสาวยืนข้างเขา ร่างเธอเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณสลักด้วยไฟ บนหน้าผากของเธอมีดวงตาที่สามเปิดอยู่ เธอไม่ได้พูดไม่ได้หายใจในแบบของมนุษย์อีกต่อไป ข้างหน้าพวกเขา มีประตูหิน สูงราวตึก10 ชั้น มีสัญลักษณ์วนซ้ำเหมือนกับลมหายใจของจักรวาล ทั้งสองยื่นมือออกพร้อมกัน สัมผัสประตูบานนั้น ทันใดนั้น ประตูเปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงแตกของอากาศ เสียงเวลาบิดตัว และเสียงเหมือนความจริงถูกฉีกออก ภายในประตูนั้น คือโลกอีกใบ โลกที่ไม่เคยอยู่ในตำนาน ไม่เคยมีในคำสอนของมนุษย์ แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่ดำมืดที่สุด ในโลกนั้น มีสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลนานนับพันล้านปี มันรู้สึกถึงแสงแห่งการตื่น รู้สึกถึงเสียงเรียกจากผู้เปิดประตู มันเริ่มเคลื่อนไหว ช้า หนัก แต่แน่นอน เพราะตอนนี้ เจคผู้เป็นสะพาน ได้ทำหน้าที่ของเขาสำเร็จ มนุษย์อาจคิดว่าโลกจะจบลงด้วยสงคราม หรือภัยพิบัติ แต่ไม่มีใครคาดว่า มันจะจบลงด้วยประตูที่ถูกเปิดโดยเพียงชายคนหนึ่ง ที่แค่พยายามช่วยหญิงสาวคนหนึ่งจากแม่น้ำในวันที่ฝนตก ไม่มีใครรู้ว่า ความเมตตาเพียงครั้งนั้น จะเป็นชนวนให้จักรวาล เปิดทางให้ความมืดที่แท้จริง เดินเข้าสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง ท้องฟ้ายังคงมืด ดวงอาทิตย์ยังไม่กลับมา และเงามืดยังคงแผ่ขยายไปทั่วโลก แต่แล้ว หลังจากหลายวันแห่งความเงียบ แสงเล็กๆก็เริ่มก่อตัวขึ้นกลางหุบเขาแห่งหนึ่ง เป็นแสงที่อบอุ่น ไม่ใช่แสงแห่งไฟ แต่เป็นแสงแห่งความหวัง เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางทุ่ง ถือก้อนหินที่เปล่งประกาย เขาไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ใช่นักรบ เขาเป็นเพียงเด็กธรรมดา ที่ฟังเสียงจากหัวใจ เขาได้ยินเสียงเล่าเรื่องของชายชื่อเจค ได้ยินตำนานที่ถูกกระซิบผ่านสายลม เขาเชื่อว่าทุกเงามืดย่อมมีแสงบางอย่างหลงเหลืออยู่เสมอ แสงในมือเขาค่อยๆส่องสว่างขึ้น มันพุ่งขึ้นฟ้า ทะลุม่านเมฆสีดำ กระทบเข้ากับขอบฟ้าที่เงียบงัน เจคที่อยู่ในโลกอีกใบ หันมองขึ้น ภายใต้ผ้าคลุมแห่งเงา หัวใจของเขายังเต้น ช้า ฮ่าฮ่าแต่ยังเต้น ดวงตาของเขากระพริบ แสงเล็กๆที่ส่องมานั้น ไม่เพียงสว่าง แต่มันจำได้ จำได้ถึงวันที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยหญิงสาวจากกระแสน้ำ วันที่เขาไม่ได้ลังเล วันที่เขายังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ในวินาทีนั้น เจคยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของเทพ ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้นำแห่งเงา แต่เป็นรอยยิ้มของเขา และในวินาทีเดียวกันนั้น เงาดำรอบโลกเริ่มจางลง ราวกับว่าความมืด เพียงแค่ต้องการใครสักคนที่กล้าจดจำแสง เสียงลมกลับมา นกเริ่มร้อง ทะเลเริ่มพลิ้วคลื่น และดวงอาทิตย์ ค่อยๆเผยแสงแรกของเช้าวันใหม่ เจคหายไป ประตูถูกปิด ตำนานของเขาถูกเล่าขานไปทั่ว ไม่ใช่ในฐานะวีรบุรุษ แต่ในฐานะมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่ทำตามเสียงหัวใจ แม้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร และนั่นเอง คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ใครคนหนึ่ง จะทำได้บนโลกใบนี้